วันนี้เรามาดู มาชมดอกไม้ป่าชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งจะออกดอกช่วงนี้นะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ เป็นดอกไม้ป่านะครับ สวยงามนะครับ ดอกสีเหลือง ต้น จะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือใบมันนะครับ สีสันสวยงามนะครับ นี่เรามาดูดอกไม้ป่าชนิดหนึ่งนะครับ ดอกสีเหลืองนะครับ สีเหลืองอ่อนๆ จะมีเยอะนะครับ ออกช่วงนี้นะครับ ออกเต็มเลยนะครับ สวยงามนะครับ มีเยอะอยู่นะครับ ต้นนี้ก็มีนะครับเนี่ย